โอ
โอ้ยกบ้ใหญ่พี่น้อง
ท้องเงียบถึกดัน <laughs> โอ้ แต้มนี่พี่น้องเต็มรอบเลย
กบใหญ่พี่น้อง เต็มรอบอายะ
ว่าแต่อหยังมาดัน้
โอ ยพี่น้อง
โอ้ย หลังนี่ พ่อแม่กบแล้วตัวนี้
ปลาคอกับเขา
เรียกคอตัวนึงพร้อม <laughs> ปาดหลังนี่
ได้ปลาคอตัวหนึ่ง เห็นบอพี่น้อง
แต้มห้าเฮา
อุ้ย
ง่ายคักกินรอบปิ้น มาหันแล้วพี่น้อง สวัสดีตอนเช้าครับ
สวัสดีตอนเช้าจ้าพี่น้องแต่ยามแงบหลังจากสแตนไม่ได้ใช้หลายมือเนาะมาต้นเนาะ
ครับไม่ได้ใส่เบิ้งครับเมื่อวานกะ
เพราะว่ายาก ขนเฟียง
เฟืองพันแล้วอยู่พี่น้อง
จ้า
บางหลังแรกเขาเลยอยู่ข้างทาง มีแต้มบ่ใส่มืดๆได้นี่พี่น้อง
นี่คือ
แต่เราพยายามอยู่ ลมบีวีมีแต้มบ่
มีจ้า มีอยู่จ้า มีอยู่พี่น้อง หนึ่งแต้ม
แต้มหนึ่งบ่แล้วแต่
จ้าอันดี ตัวใหญ่อยู่
มาแล้ว หนึ่งแต้ม
หนึ่งแต้ม
หมานอยู่พี่น้อง หลังแรกกันหมานแล้ว
หลังแรกก็หนึ่งแต้มเลย ไป
เลื่อนหลังสอง
ไป
นี่มองต้น ไม้ทั้งพุ่นล่ะ รุ่นน้ำกันครับหลังสองสิหมานบ่ หลังที่สอง
ไม่มี น้ำแห้ง
น้ำแห้งนี้จากบ่ นี่แต่ปลาเข็ง
มีแต่ปลาจุง
เอ้ยหลังสอง
ปลาเข็งยังเหมือนเดิม
สองพาดพี่น้อง รุ่นหลังที่สาม เนี่ยมาก็ใส่10หลังก็มัน
บ่ได้ ใส่เบิ่งเนาะไปเฮาใส่ มันมืด
ไม่ใส่เบิ่งมืด รุ่นหลังที่สองครับ เอ้ยรุ่นหลังที่สามบัน ไปครับ
ไม่ใช่
แล้วหลัง ที่สาม
ที่ได้ขวด
ถ้าพอได้ขวด
เอาปลาบ่ บ่มีหอนหอย
<laughs>
มีดจีรีอยู่พี่น้อง
ปลาแข็งแข็งกระเดบ่
แข็งแกเดปลาก็คือบ่มี เขาใส่ตัวเดียวบ่
ได้หลายตัวอยู่เด้
ก็มีตัวเดียว
เบิดออกบ่3 เมตรพี่น้อง
มีสามีบ่
สาหลังหนึ่ง ที่สี่ สี่ในสาพี่น้อง หลังสี่ ปลากระลักออกก่อนโอ้ สีกระเม็ดพี่น้อง
ปลาคือออกได้ฉัน
จาก สีกระเม็ดรุ่นหลังหาไปพี่น้อง
ไปทางไหน หลังที่
หลังที่หา
คือตะแคง
ไม่เงียบ ถึกดันออกกัน โอ
โอ้ยกบ้ใหญ่พี่น้อง
เงียบถึกดัน <laughs> โอ้ แต้มนี่พี่น้องเต็มรอบเลย
กบใหญ่พี่น้อง เต็มรอบอายะ
ว่าแต่อหย่างมาดัน้
โอ ยพี่น้อง
โอ้ย หลังนี่ พ่อแม่กบแล้วตัวนี้
ปลาคอกระเขา
เดี๋ยวคอตัวหนึ่งพ่อม <laughs> หลังนี่
ได้ปลาคอตัวหนึ่ง เห็นบอพี่น้อง
แต้มห้าเฮา
อุ้ย
ง่ายคักกินรอบปิ้น มาหันแล้วพี่น้อง โอ้ย
โอ้ย
อันปังเลยตัวนี้
โอ้ยได้กบเจ้าถิ่นตัวนี้
หักตึกเลยบ่แต่
เต็มรอบอายะเลย
โอ้ย
เฮ้ยเฮาหยัง ป้าบอกไปเบิ่งก่อนเอาเบิ่งบอก
ไปรุ่น หลังที่ หกครับ มาเฮางูบ่ น้องๆเฮาหยังมาเบิ่งดู
น้องเฮา พี่น้อง
หยัง
เต้า
โอ้เต่าใหญ่
พี่น้อง
ขึ้นมาหยังอยู่เทิงสิ
ขึ้นมาหยังมา พี่น้อง
น้องๆเฮาเต่า <laughs> แต่เฮาหยัง มีเลขบ่พี่น้อง
เบิ่งก่อนเบิ่งเลขก่อนพี่น้อง พี่น้องเห็นเลขบ่
เนาะเพื่อมาหัน
เพื่อหมานพี่น้อง
ไปส่องเอาเด้อพี่น้อง ถ่ายให้เบิ่ง ย้อนลงสาว
ลูกก่อน
บอกเลขไงให้โชคให้หมานนะ
ลูกสามเทียก่อน
<laughs>
ลูกหาเลขก่อนพี่น้อง พี่น้องเห็นบ่ หาวสั่นก็ขึ้นมาหยังเกาะ
หลังที่หกพี่น้อง
มีอยู่ยางอยู่นั่น
ลุ้นน้ำกันใช่
ยางอยู่
เห็นติงบ่
เห็นจริงๆพี่น้อง
หลังที่หกเอาเห็นตัวแล้วพี่น้อง
ตาผม
ให้เติบให้เติบ อู
ตัวให้ญ่อีกแล้วพี่น้อง
ใส่ยังไงเลยแถวนี้
เอฟอีกแล้ว หนึ่งแต้มอีกแล้ว แต้มที่สาม
ใส่งามๆเลยมาเนี่ย แต้มสามแล้วหลังหกเฮา
พี่น้อง
ใส่งามๆเลย รุ่นหลังที่เจ็ดอยู่ฝั่งนี้
ของคุณบอก พี่น้อง แต่หลังเงียบพี่ชัย
หลังที่
ไม่
เจ็ดเฮา
ถึง อยู่ไส ไหนเนี่ย
เดี๋ยวคุณบอกคุณ
จักเลี้ยว เฮ้ยเข้าไปเห็นเนี่ย
เฮ้ยที่เจ็ด
ไม่เห็นคนเอาไป
ฮะ นี่บ่ มีคนเอาอยู่
ใส่ใส่ไว้ใส่
ใส่ไปขังนี่แหละ
มันสิเป็นหอย
เฮ้ยเฮ้ยทางนี้
โว้ย
หลง ที่เจ็ดอยู่พี่น้อง จำหม่องไม่ได้ละมาคำพด
เป็นจังไดเป็น รุ่นพี่น้อง
ติว
แมว ตัวใดพาพี่น้อง
เจ็ดเงียบ
ตัวใดพาพี่น้องรุ่น
เจ็ดเงียบ
เงียบ
แล้วอีกสามหลังพี่น้อง
8 9 10พุ่นบ่
ไปเริ่มนำกันครับ
ปลาบโดดวืนมาบื้นขึ้นบ่
เมืองหลังที่ 8
จะปลากัน
ห้อยกบบ่ห้อยกบก็มีอยู่ห้อยเก่าบ่
ห้อยตีน
เห็นแล้วเห็นแล้ว
หนึ่งเต้ม
หนึ่งแต้มแล้ว สองแต้ม
สองสามบ่
สามบ่
สามพี่น้อง
หลังนี้ได้สาม
หลังนี้ได้สามผุนพี่น้องพาพี่น้องรุ่น ว้าวว้าวหลังนี้หมานก็มู
โอ้เต็มรอบ
ปลาขอนพร้อม เก็บปลาใส่ก่อน
หลังนี้หมานก็มูเลยหลัง
หมานก็มูเลยพี่น้อง
น้ำมันขอนอยู่นี่พอดี
สามแต้มพุ่นนะ
แต้ม แจ่ม
แจ่มเลย
เก็บปลาขอนน้ำบ่
ปลาขอนมันคือ
แล้วอีกสองหลังพี่น้องรุ่นน้ำกันครับ หลังที่เก้าพี่น้อง น้ำแห้งอีกแล้ว
รุ่นมาแล้ว
ที่เก้ามีแต้มบ่
โอ้จี
มีห้อยบ่
บ่มีห้อย
จะห้อยนกบ่ น้ำก็แห้ง เห็นแล้ว
เห็นขาแล้วพี่น้อง
ขาหนึ่ง
เห็นขาหนึ่ง
อ้าวได้แต้มหนึ่ง
ได้หนึ่งแต้ม ได้หนึ่งแต้มพี่น้อง
แต้มหลังที่เก้า
ตัวซ้ำกันเนาะ อันนี้ตัวใหญ่ กำลังกระดูกอ่อนๆ
เดินนำกันครับหลังสุดท้ายครับมันอยู่ข้างสระครับ ข้างสระน้อย หลังสุดท้ายเฮา
แต้มซ้ำ
ใส่ข้างซ้าบ่ยองใส่ ต้องใส่ข้างซ้าเบิ่ง
ออกพี่น้อง
เขาบอกได้บ่
ออกได้พ่อนี่ไง
ปีนบ่
พี่น้องเบิ่งแน่
โอ้ย
ตัวใหญ่เด้นี่ ตัวใหญ่เด้มึงนี่จนกระเด็น
ได้แก้มือแล้วนี่
โอ้ยพี่น้อง
หน้าปีนเลย
นั่นมุดออก
โอ้ย ปลาก็ออกเบิด
ปลาก็ออก
มันกินปลาเบิดตัวนี้
กินแล้วหนีเฉย
หลังสุดท้ายเฮาพลาดซ้ำพี่น้องกบใหญ่อีกแล้ว โบ้มันขาดออกเลยแห้งหาเด่น เดี๋ยวค่อยไปสรุปแต้มครับ
หลุด
อันนี้ขาด
แต้มนี้ขาดหลุด
เดี๋ยวไปสรุปแต้ม ลงรถครับ
โอ้ยหอยอันนี้ แปลกๆเยอะ
มาสรุปแต้มพี่น้อง โอ้ยมานี่
อยู่นี่สาม
มันกบเท่าไงพี่น้อง
อยู่ฝั่งนี่ สามหลังในสี่
สี่ สี่
สองสี่ สองสี่หกเจ็ดแปดเก้า10ได้เจ็ดแต้มพี่น้องแงบ10หลัง
เจ็ดแต้มบ่
ตั้งแต่ใส่มามีมื่อนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ
มัน
น้องเบาต้นเนาะ
แม่มันกระโมมานี่
ได้เจ็ดแต้มหมานกว่าสุเทีย ถือว่าหมานแห้ง
เจ็ดนี่มันแห้งพี่น้อง
จ้ะ สาวแตนกะ เอาไว้จำนี่แหละคลิปนี้เนาะบาต้นเนาะ
ครับ
คลิปหน้าพ้อกันอีกจ้าสแตนก็ขอบคุณ FC ทั้งไทยทั้งต่างประเทศด้วยค่ะที่เขามารับชมคลิปสาวแตนบาวต้นจ้า คลิปนี้สาวแตนกับบาวต้นกับกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ โอ้ยอ่อนช้อนกบตัวนี้พี่น้อง ใหญ่ครับ
นั่งคุมมุมอยู่ อม อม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 